รู้สึกว่าฉันนอนกับแมงสาบมาหลายปีค่ะ ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วค่ะไม่เคยจัดระเบียบเสื้อผ้ารู้สึกมันโล่งโปร่ง
วันนี้เรามาตามติดครูณิฌาค่ะ ไปช่วยวางระบบเสื้อผ้าให้กับลูกค้าท่านหนึ่ง ตู้เสื้อผ้าก็ใช้แบบเดิมๆ หาซื้อได้ตามต่างจังหวัดเป็นลักษณะตู้ไม้นะคะเนี่ยแมลงสาบเยอะมาก คือตัวเขาไม่รู้เลยว่าแมลงสาบอยู่กับเขามาเป็นสิบสิบปี อย่างแรกก็คือนำเสื้อผ้าทุกชิ้นออกมาจากตู้ออกมาจากที่จัดเก็บ เพื่อที่จะเคลียร์ตู้ให้โล่งก่อนในครั้งแรกนะคะ แล้วก็หาพื้นที่ในการจัดระเบียบด้วยค่ะ เช่นบนเตียงก็ได้ค่ะ รวมถึงในลิ้นชักนะเห็นไหมคะ การจัดเก็บแบบเดิมๆก็คือยัดค่ะ ลิ้นชักมีไว้ยัดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็แมลงสาบก็อยู่ทุกที่ค่ะ บางทีสิ่งนี้ก็สะท้อนพลังงานของเรานะคะว่าเราขาดการดูแลเอาใจใส่บ้านของเรา รวมถึงเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองหรือว่ารักตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะ นี่คือสิ่งที่สะท้อนการเป็นของเราค่ะ หลังจากนำเสื้อผ้าทุกชิ้นมากอง ครูก็จะเปิดพลังงานในบ้านค่ะ ด้วยการใช้ส้อมเสียง แล้วก็ตั้งจิตบอกเสื้อผ้าบอกบ้าน ให้การจัดระเบียบครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นเราก็มาเข้ากระบวนการคัดทิ้งด้วยการหยิบเสื้อผ้ามาทีละชิ้น แล้วถามคำถามกับตัวเองว่าของชิ้นนี้จุดประกายความสุขให้ฉันไหม กระบวนครูก็จะไม่ใช้เสียงนะคะในกระบวนการนี้แล้วครูก็จะคอยอยู่ข้างๆ ส่งกำลังใจให้กับเจ้าบ้านค่ะในการคัดเลือกเสื้อผ้า เมื่อเราแยกได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำชิ้นที่เก็บค่ะ มาจัดเก็บเข้าตู้นะคะ เราก็จะแยกไว้มากองบนเตียงเดี๋ยวเราจะรอพับ แล้วก็จัดเก็บเข้าตู้ค่ะ อันนี้เสื้อผ้าที่เราเก็บไว้เราจะมาวางระบบการจัดเก็บด้วยการพับผ้าแนวตั้งค่ะสำหรับใครที่ไม่เคยพับก็สามารถทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ระบบในการจัดเก็บเสื้อผ้าอย่างแรกก็คือต้องจัดเก็บในแนวตั้งค่ะ ถ้าเราสามารถพับผ้าเป็นแนวตั้งได้ เสื้อผ้าเราก็จะตั้งได้จริงๆค่ะและพอตั้งได้แล้วเราก็จะไปจัดเก็บในลิ้นชักหรือในตู้ของเรา เป็นระเบียบง่ายดายแล้วก็หยิบใช้งานได้ง่ายดายมากๆสำหรับอุปกรณ์จัดระเบียบลิ้นชักต่างๆ ใช้ของเดิมได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราพับผ้าแนวตั้งผ้าทุกชิ้นก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลย
รู้สึกว่างานก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ เป็นทั้งฝึกสมาธิทั้งจัดระเบียบหลายอย่างเลยค่ะและบางครั้งเราไม่เคยจัดระเบียบไม่เคยจัดเลยค่ะ รู้สึกมันโล่งโปร่ง โอ้ยรู้สึกว่าฉันนอนกับแมงสาบมาหลายปีค่ะ เอาทิ้งไปประมาณสิบกว่าถุงดำค่ะ
สำหรับใครที่สนใจอยากมีผู้ช่วยไปช่วยวางระบบเสื้อผ้าและข้าวของในบ้านไม่ให้กลับมารกโซนกรุงเทพและปริมณฑลสามารถติดต่อลูกศิษย์ครูได้เลยค่ะ เป็นลูกศิษย์คอร์สสร้างอาชีพนักจัดระเบียบบ้านและนักจัดระเบียบบ้านวัยเกษียณหรือใครที่สนใจอยากเรียนสร้างอาชีพแบบนี้นะคะ เป็นนักจัดระเบียบบ้านก็สามารถติดต่อสอบถามกับครูมาได้ค่ะที่ ไลน์ แอท สปาร์คจอย แอท โฮม ค่ะ